อุตตะ ร้อนแทบแย่แนวแก่ข่อยกับมันเหลือครับผมอ้าววันนี้เราจะมาล้างห้องเครื่องครับนู้นนี่รถตายูนครับโอ้ยสกปรกขนาด อ่านี่ครับเนาะทำงานวนไปอะฮิอะฮิสวดทูบูครับผม <laughs> ขออนุญาตจังไรนะครับเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าทำงานทำการครับเนาะพอได้แก่อยู่พอได้แก่อยู่ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย อ่า อ่าเราจะล้างห้องเครื่องนะครับนี่เนาะ โอ้ยนี่ครับ <clears throat> ช่วงนี้ก็จะประมาณสองโมงเช้าโดยประมาณครับผมโอ้ยตื่นขึ้นมาทำเวียกทำงานหลายการหลายอย่างหลายแนว ไม่มีแต่แนวแก้ครับผม <laughs> อ่าโอเคนะครับเนาะล้างไปเรื่อยๆครับเนี่ย ล้างเล่นๆหัวหัวมาหยอกพี่หยอกน้องครับนะ ตดมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับนะ <laughs> ปวดพอ โอเคนะเราจะล้างห้องเครื่องรถตะยุนกันเลยโอ้รถช่องน้ำครับน้ำดื่มอันๆเนี่ยครับโอ้ยสมาสกกับมุกขนาด อืม ขั้นแรกจะลงเบนซินก่อนนะครับมาลงเบนซินก่อนนะล้างมันขี้เกลือครับนี่ครับพวกคราบขี้ไคลพวกไอเนี่ยน้ำมันกันมาล้างมันออกก่อน และขั้นตอนต่อไปเราจะลงแฟบครับนะโอ้ยขึ้นหลอดมันจะสีแสบตัว <laughs> ลูกกันรอหากินกับหมาสีกับแสบเบิ้ลไปหน่อยก็ว่าเป็นผมนี่แหละพี่น้อง อ่าโอเคนะครับเราจะลุยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะลงแฟบนะครับปิ้ว มีตลอด แต่ไม่จอดขาย มีบอกยางหลายแต่ว่าขายซื้อๆเก็บไว้ถ้าแก้ผู้เดียวครับผม ปิ้ว อ่าขั้นตอนต่อไปเราจะลงแฟบได้บัดนี้ ครับโอ้สกปรกขนาดครับ คนขับรถนี่ก็ไม่แจ็คหลังเนาะ อ่าขั้นตอนการลงแฟบนะครับเนาะอ่า เป็นคนตลก แต่ชอบเลียนหลอด เป็นคนหน้ากอด และก็เป็นตะเซิงครับผมโอ้ยแก๋ว ห้าเด็กแก่นะครับนะ อ่าโอเคครับเนาะเราจะล้างเครื่องวนล้างห้องเครื่องวนไปครับเนาะ ปุ้ยนะอ่าวันนี้คุณกินข้าวหรือยังครับโอ้ยหมื่นหนึ่งมีวันหนึ่งครับเนาะ โอ้ย <laughs> ผมไม่กินข้าวผมก็อิ่มครับผมรู้ไหมทำไมผมถึงอิ่มเพราะผมอ่านกินตัวเองครับผมโอ้ยอ่านยินเจ้าของกับอิ่มแทนเขาไปด้วยพี่น้อง <laughs> โอ้ยรู้เรื่อง <coughs> โอ้ เมี่ยง นี่ครับเนาะไม่เรื่องงานไม่อดตายที่ผมบอกครับนี่ติดรู้ไม่ติดรวยติดคนสวยและติดหีอย่างเดียวครับรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบ อ่าโอเคเนาะ อืมในส่วนบุญนะครับเนี่ย <laughs> วันนี้ใส่ชุดเอาบุญมาทำงานครับผม เนาะพนักงานร้านนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปเทรนงานใหม่แล้ว รู้จักล้างห้องเครื่องเลยครับเนาะ ลมเย็นเย็น บ้านเราดีก็ห้องแอร์ มีพ่อมีแม่และมีแนวแก้ที่คอยเซ็น <laughs> โอ้ยนะ โอ้ยนะครับมีหลายคนหลายอย่างหลายผู้หลายคนก็ทำงานนะครับผมเหมือนกันครับที่ทำงานครับเนาะ นั่นเดียวผมมวน กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนเอาตังให้ ถามว่าแก่ไหม มีน้ำหวานหวานไว้พา เอียงแก้มให้หอมยอมใจเมื่อมีตัณหา เปลี่ยนห้องให้ดูมีค่า ให้แม่ค้ามาขายแนวแก้ แก้ไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนปะเชียบครับผมบูเด็กครับนาสราไม่มีผู้เป็นคนแต่งครับผม <laughs> ขับร้องในผมนี่แหละผู้บ่าวมาแก้ครับผมแก้ที่มักแก้ที่สุดในโลกครับ <laughs> แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นจะบอกให้โอ้นั่นนั่นนั่น แก้ไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนด้วย <coughs> โอ้ครับสุดชั่วโปรอีดีครับเนี่ย ไม่ได้นะผมต้อง ต้องขอตังค์ตายุนแล้วครับเนี่ยอัดฉีดสักหน่อยอัดฉีดสักหน่อย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว พนักงานก็ไม่ล้างโอ้ยพนักงานนี่เนาะ ฝ่ายบุคคลบุญครับตายุนครับตายุนเป็นฝ่ายบุคคลนะ <laughs> โอ้ยรับพนักงานมีพนักงานดีเด่นคนหนึ่งครับเนาะ เอสายเขียวครับโอ้ยนี่แหละพนักงานดีเด่นครับพนักงานประจำโรงน้ำอันอันครับโอ้ยแก้ว แก้ไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน อืม โอเคนะโอ้เราจะสะอาดแล้วครับล่ะ นี่ครับน้ำไม่ติดรูไม่ติดรอยติดหีโอ้ยติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่บอกครับนะ แต่โธ่ คือคักแต่ว่าผมนี่ล่างรถบินไปนี่ไหม มึงเนี่ยบุ้ยคักกันนาดครับเอี่ยมอ่องอรไทยหรือมึงเนี่ย โอ้นี่ครับน้ำมันมันเยี่ยมแล้วนี่ นี่เราจะออกเดินทางไกลลงใกล้ๆยังไงเราต้องเช็คสภาพรถครับนี่ครับตรวจเช็คสภาพนี่ครับล้างห้องเครื่องห้องเครื่องหม้อลงมาน้ำต้องพร้อมครับผมเนาะ เพื่อฉุกเฉินเรื่องอุบัติเหตุมันจะได้อ่ามันจะได้ไม่ต้องไงนี่ครับเนาะ โอ้ยนะ แต่เอ๋ คิดถึงแทบแย่ของแกไม่มีวันนี้ <coughs> นี่ครับโอ้ยแม่เล่าเราไม่บอกยากกันเลยนะ โอ้อย่าลืมนะครับฝากฝากซื้อแนวแก้โอ้เป็นฝากกดไลค์กดแก้โอ้แม่กดแชร์ครับผมแล้วโอ้ยหน่าปวดพอ ในช่องทางการติดตามทาง YouTube บุญนะครับในเพจบุญนั่น Facebook บุญนั่น Instagram บุญนั่นติดตามเห็นเน่พี่น้องอ่ะพิเศษสุดสำหรับผู้สาวมาแก่แม่ใหม่มาแก่แม่ห้างมาแก่บรรลุอ่อนมาแก่คุณแม่มันมาแก่แม่ห้างลูกศิษย์มาแก่และคนชราและเด็กน้อยมาแก่ ถ้ากดไลค์กดแก้โอ้ไม่กดไลค์กดแชร์ให้ผมเดิม ผมจะตามไปแก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียวสวัสดีพวกมักแก่ผมเลยแหงมักแก่ก็บ่เป็นหน่อย